ได้ลองกองได้
ได้ทุกอย่างยกเว้นทุเรียน
กระท้อนอะไรส้มอมส้มโอได้หมด
อันนี้อีกสองปีเราจะมาเก็บเห็ดตับเต่าครับผมเราจะจัด
ป่านนั้นก็เชิญพี่ไก่มาเก็บดอกแรกก่อน
นี่นี่ครับ นี่นี่นะทำทำ
ระยะห่างจากจากตรงพุ่มขนาดไหนอะ
ก็
ก็พอเจอรากฮะ
นี่ครับนี่รากฝอยครับ
เจอรากฝอย
บางคนจะขูดออกไป
เขามีรากฝอยเห็นไหม
มันไม่ถูกต้องนะครับคือขูด
มีรากลอยใช่ไหม
ไม่
ขูดให้รากฝอยเขาเป็นแผลเฉยๆครับ
ไม่ รัก
ที่ฟาร์มเราขึ้น
อ๋อคุณรักฝอยแผล
เนี่ยนี่ครับ
ได้เลย
เลยนะ
แบบนี้ครับ
ต้นมะม่วง
ใช่มะม่วง
ม่วงมันเหมือนมีรา
สมมติว่าเป็นมะม่วง
แม้กระทั่งกล้วย
กลอย
อะไรก็ได้หมดครับ
ยังได้ได้หมด
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ
อ๋อคือไม่จำเป็นต้องพืชที่มีรากลอยคือพืชต้นแต่ต้องรากกับรากฝอยเขา
แล้วก็เอา
ใช่
ราก
เท่านี้เอง
เท่านี้เอง
ครับ
ลดไปก็เดี๋ยวก็กลบ
อ่าขนาดเนี้ย
ก็เสร็จ
ก้อนหนึ่งขวดผมนะผสมน้ำได้สามถึงห้าลิตรก็ใส่แบบนี้แล้วก็กบไว้เลยครับ
อืม
จบเท่านั้นแหละนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตไม่ใส่อีกแล้ว
ครับผม รอเห็ดขึ้นครับ
เติมเติมไม่ใส่แล้วก็ให้น้ำยังไงนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้เชื้อนี่แค่
สอง
คุณอา
สองครั้งให้น้ำยังไงนะหลังจากนี้
ให้น้ำนี่
ก็นัดธรรมดา
น้ำก็ปกติครับเหมือนรดต้นไม้
ธรรมดาปกตินะครับเหมือนเรารดต้นไม้ครับผม
เราลดต้นไม้เราลดต้นไม้ใช่ไหม
ทุกวันไหม
ครับ
แล้วมันก็ได้ไปด้วย
ใช่
ได้ไปด้วยครับผมครับ
ใช่ ไม่จำเป็นต้องทุกวัน แต่ถ้าทุกวันขยันแบบ เอ่อเอ่อท่านรองดำเนี่ย ก็ไม่เป็นไรลดไปทุกวัน
นี่ครับ
ใช้สปริงเกอร์
เออ
นี่ครับ ถ้าทำเป็นต้นนี้นี่เนี่ยรากฝอยเยอะมากครับนี่ครับ
อืมรากฝอย
ทำไมต้องเน้นไอ้มากอกน้ำครับเนี่ย
คือรากฝอยพอมันเกิดปุ๊บไอ้จุลินทรีย์นี่มันไปหุ้มเลย
อ๋อค่ะค่ะมันจะหุ้มเลย
นี่ครับ แค่ขูดขูดแค่เนี้ครับ เนี่ยรากฝอยต้นมะกอกน้ำ
แต่แต่ไม่มีผลกับต้นไม้ใช่ไหมอาจารย์ไม่มีผลเนาะอ๋อมันจะช่วยต้นไม้
ไม่ ยิ่งดี ไม่กี่วันเนี่ยใบไม้จะปลิออกเลย
อ่า
อ่า
เป็นเกื้อกูลกันนะครับ
มันเกื้อกูลกัน เพราะตัวมันเองมันก็อาศัยอ่าอ่าพลังงานจากไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปหล่อเลี้ยง
เรา
มันจะอยู่แบบ symbiosis
เราทดลองแล้วนะครับต้นไม้ที่ใส่
อ๋อก็เหมือนพืชสังเคราะห์แสงแล้วส่งน้ำตาลไปให้กับจุลินทรีย์
ใช่ ใช่ขณะเดียวกันมันก็ย่อยอาหารให้พืชมันจะอยู่อย่างเงี้ย
ส่งให้พืชอ่าเกื้อกูลกัน
ตั้งแต่เกิดจนตาย
ครับต้นต้นไม้นะต้นไม้ไหนที่ใส่ไมคอร์ไรซ่าหรือว่าเห็ดเชื้อเห็ดตับเต่าเนี่ยต้นไม้จะโตไวไปสองเท่าครับ
โตไวมาก แล้วก็ไม่เป็นโรค
ถามว่ายากไหมไม่ยากครับ.